ในยุโรปนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะคะกับทางด้านของประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Future นะคะอยู่ในสายกับคุณทิพานววัฒนทรัพย์ค่ะ คุณทิพาสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณธนวันสวัสดีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ยุโรปโดน S&P downgrade แล้วเนี่ยจะกระทบต่อราคาทองคำยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะก็เชื่อว่าน่าจะได้เห็นการย่อตัวเล็กน้อยของราคาทองคำนะคะโดยที่หลังจากสัปดาห์ที่แล้วขึ้นไปทำจุดสูงสุดนะคะตั้งแต่เปิดมาปีนี้นะคะอยู่ที่ 1,567 เหรียญนะคะแล้วก็มีการเทขายทำกำไรออกมาแล้วก็ประกอบกับมีข่าวของทางยุโรปออกมาด้วยนะคะในเรื่องของการที่ฝรั่งเศสแล้วก็9ประเทศทั้งหมดในยุโรปเองอีก8ประเทศทั้งหมดในยุโรปเองนะคะที่มีการโดน
ค่ะ
downgrade ลงมาก็เลยทำให้ตัวทองคำเองก็คือ2ปัจจัยรวมกันก็คือแรงเทขายทางเทคนิคแล้วก็กับการย่อตัวของทางยูโรนะคะก็ได้เห็นการย่อตัวลงมาบ้างเล็กน้อยของราคาทองคำ โดยที่กรอบในสัปดาห์นี้เราเชื่อว่าราคาทองคำจะอยู่ที่ระดับ 1,600 เหรียญจนถึง 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะถ้าดูเป็นเงินบาทบ้านเราก็อยู่ในกรอบประมาณ 24,000 จนถึง 25,000 บาทต่อบาททองคำในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะ โอกาสที่จะหลุด 1,600 ในเร็วๆนี้มีโอกาสไหมคะ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าระดับ 1,600 เหรียญถือว่าเป็นระดับแนวรับที่สำคัญเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่ายังมีแรงขายออกมาอย่างต่อเนื่องก็น่าจะเห็นแถวๆประมาณ 1,580 เหรียญแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรามองว่าการย่อตัวเป็นการย่อตัวระยะสั้นมากกว่าเพราะว่าเรายังมองภาพขึ้นของราคาทองคำอยู่นะคะน่าจะเป็นแรงเทขายหรือการย่อตัวเพื่อไปต่อมากกว่าค่ะเพื่อเป็นการปรับฐานขึ้นด้านบนมากกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้เองจริงข่าวที่อยากจะให้นักลงทุนจับตามองก็ยังเป็นในเรื่องของราคาน้ำมันอยู่นะคะก็คือสถานการณ์ในตะวันออกกลางเองที่อาจจะยังรุนแรงอยู่ตัวนี้จะเป็นตัวหลักเลยที่มีผลกับราคาทองมากจนถึง
ค่ะ
70-80% ได้นะคะถ้าเกิดว่าราคาทองยังปรับตัวขึ้นอย่างราคาน้ำมันยังปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องตัวราคาทองคำเองก็มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็อย่างล่าสุดเองประธานาธิบดีของทางอิหร่านเองก็ออกมาพูดนะคะว่าถ้าเกิดว่ายังมี ถ้าเกิดว่าต่างชาติเองในทางยุโรปเองนะคะยังมีการบอยคอตทางอิหร่านก็มีโอกาสที่ทางอิหร่านจะปิดช่องแคบฮอร์มุสนะคะซึ่งก็ถ้ามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นราคาน้ำมันเองน่าจะมีโอกาสทะลุ จุดสูงสุดเดิมประมาณ150เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งหมายถึงว่าราคา150เหรียญ US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นหมายถึงว่าตัวราคาทองคำเองก็ยังมีโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ราคาทองคำนี่คือสัมพันธ์กับราคาน้ำมันในทิศทางเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่อนข้างน้ำหนักจะมากกว่าทางข้างเงินยูโรนะคะคุณธนวันเนี่ยตอนนี้เองความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับตัวน้ำมันเนี่ยมากจนถึงประมาณ
อืม
0.8 ได้เลยนะความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับน้ำมันแต่ว่าถ้าทองคำกับยูโร ก็สัมพันธ์กันบ้างแต่ว่าไม่เยอะอยู่ระดับประมาณ 0.2 จนถึง 0.3 เท่านั้นเองนะคะก็น้ำหนักถ้าให้ตอนนี้ก็คือเราให้น้ำหนักเกี่ยวกับในเรื่องของราคาน้ำมันค่อนข้างมากกว่าค่ะ
ค่ะนอกจากปัจจัยเรื่องของราคาน้ำมันค่าเงินยูโรแล้วข่าวทางด้านเศรษฐกิจตัวเลขสำคัญต่างๆที่เราจะต้องจับตาหลังจากนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะอย่างในสัปดาห์นี้นะคะก็มีปัจจัยที่ต้องติดตามทั้งหมดนะคะก็ เรื่องน้ำมันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในสัปดาห์นี้นะคะเราก็ลองลงมาเนี่ยอย่างวันพรุ่งนี้เองก็จะมีการแถลงการของธนาคารยุโรปนะคะซึ่งก็ตรงกับเวลาประมาณบ่ายโมงบ้านเรานะคะแล้วก็
ค่ะ
ในปลายสัปดาห์เองนะคะทาง สำนักงานพลังงานของสหรัฐก็จะเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันก็จะมี3ข่าววันนี้ที่เป็นข่าวใหญ่ที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะใกล้ตรุษจีนแล้วดูทิศทางแนวโน้มราคาทองคำจะเป็นยังไงบ้างคะคุณทิพา
ค่ะก็เราเชื่อว่าน่าจะยังอยู่ในกรอบนะคะแล้วก็ เรื่องด้วยเทศกาลตรุษจีนเองก็เลยทำให้เราค่อนข้างมองว่าเป็นไปได้ยากสำหรับสัปดาห์นี้ที่ราคาทองคำจะหลุดระดับ 1,600 เหรียญนะคะเพราะว่ายังมีแรงความต้องการซื้อนะคะสำหรับช่วงเทศกาลตรุษจีนโดยเฉพาะจากประเทศจีนเองนะคะที่ทำให้เราเชื่อว่าราคาทองคำน่าจะยังสามารถพยุงเหนือระดับประมาณ 1,600 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายอยากให้คุณนิพาแนะนำกลยุทธ์ประจำสัปดาห์กับนักลงทุนด้วยค่ะ
ค่ะก็แนะนำนักลงทุนนะคะว่า สำหรับช่วงนี้ถ้าขายก็ช่วงนี้อาจจะช้าไปสักนิดนึงแล้วเพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเป็นจังหวะในการขายแต่ว่าถ้าสำหรับนักลงทุนใหม่ที่ยังไม่มีทองนะคะก็แนะนำว่าระดับใกล้ๆประมาณ 1,600 เหรียญก็สามารถเริ่มสะสมได้แล้วก็รอไปขายทำกำไรโดยที่แนวต้านแรกอยู่ที่ 1,670 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็แนะนำว่าเริ่มสะสมได้เพราะว่าจากต้นปีที่ผ่านมานะคะจากมกราที่เราเปิดมาราคาทองคำเองก็ปรับขึ้นมาแล้วทั้งหมดประมาณเกือบๆ 5% ได้